สวัสดีค่ะทุกคน วิดีโอนี้ค่ะนัทจะมาตอบคำถามของพี่คนหนึ่งที่เขาส่งข้อความส่วนตัวมาหานัทในเพจนะคะ คือเมื่อก่อนน่ะนัทจะตอบพิมพ์ตอบเป็นคนๆไปเนาะเยอะมากเลยเป็นร้อยร้อยคนอย่างเงี้ยแต่ว่าพอดีนัทมาคิดดูแล้วว่าถ้านัททำวิดีโอตอบคำถาม แล้วลงไปในเพจหรือว่าใน YouTube อย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนกับการแชร์ความรู้ให้คนอื่นด้วย ว่าโอเคถ้าเกิดมีคนมาถามนัทแบบนี้คำตอบของนัทคือยังไงอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มจากคำถามแรกนะคะพี่เขาบอกว่าน่าจะมีกลุ่มคนที่เป็น MS ได้คุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอันเนี้ยนัทเห็นด้วยค่ะ แต่นัทเคยเห็นว่าใน Facebook อะเคยมีอยู่แล้วแต่นัทไม่ได้เข้ากลุ่มนั้นนะคะเพราะว่า นัทเคยโดนดราม่าจากคนบางคนในกลุ่มนั้นมาแบบ เขาไม่เข้าใจในสิ่งที่นัททำหรือยังไงหรืออะไร เอาเป็นว่าผ่านเรื่องนั้นไปก่อนเรามาทำของเราเองดีกว่าแต่นัทคิดว่าถ้าเกิดว่าทำเป็นกลุ่มอะค่ะเป็นเหมือนกลุ่มใน Facebook อย่างเงี้ยคือเวลาคนเขาเป็นแชทคอมเมนต์ใช่ไหมคะถ้าเกิดคนแชทไปทุกคนเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือข้อความอะมันจะโดนดันดันดันหายไปเนาะ แต่นัทคิดว่าเราทำอย่างนี้ดีไหมคะ เรานัทอะจะเป็นคนโพสต์ แบบลงไปในเพจว่าใครมี การ กระทำอะไรหรือความรู้หรืออยากแลกเปลี่ยนแชร์ความรู้ความคิดเห็นเกี่ยวกับโรค MS ว่า ใครทำอะไรมาบ้างดีหรือเปล่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยมาแชร์กันไว้ในโพสต์ของนัทในเพจนัทเพราะว่าการที่ทำเป็นโพสต์อะค่ะ มันจะไม่หายไปอะค่ะทุกคนมาโพสต์ในสิ่งที่ตัวเองสามารถบอกคนอื่นได้หรือว่าแชร์เล่าให้คนอื่นฟังได้ แล้วคนอื่นที่เขามาอ่านโพสต์เขาจะได้อ่าน คอมเมนต์ของทุกคนโดยที่มันไม่หายไปเนาะ คอมเมนต์ที่เป็นในแง่บวกนะคะไม่ดราม่านะคะเพราะถ้าดราม่าเมื่อไหร่นัทจะลบนะคะ community ของเราชุมชนของเรานะคะของเพจนัทนัทให้อยากให้เป็นในแนวของ เป็นแง่บวกอะค่ะ คือเราทุกคนที่เคยไม่สบายกันนะคะไม่ว่าจะเป็นโรค แพ้ภูมิตัวเองชนิดใดก็ตามหรือเป็น MS นะคะ คือทุกคนอะมันมีความทุกข์อยู่แล้วอะเรามาให้กำลังใจดีกว่ามาบูลลี่กันหรือมาดราม่าใส่กัน แค่เพราะความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะแบบนั้นไม่โอเคเนาะ อ่าฮะต่อไปคราวนี้ถ้าใครเห็นด้วยก็คอมเมนต์มาใต้วิดีโอนี้นะคะ เรื่องเกี่ยวกับการทำน่าจะโพสต์ ไปเรื่อยๆของนัทว่าโอเควันนี้มีใครมาแชร์เรื่องอะไร ให้ทุกคนฟังบ้างอาจจะเป็นคนที่ รักษาตัวเองในวิธีไหนก็ได้แล้วดีขึ้น หรือว่ารักษาแบบไหนแล้วเกิด side effect ยังไง เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ ทุกคนจะได้มีข้อมูล ร่างกายแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราฟังข้อมูลคนอื่นไว้เป็นตัวอย่างหรือว่าเอาไว้สังเกตตัวเองได้ก็ดีเหมือนกัน ส่วนอันนี้ ข้อต่อไปนะคะ พี่เขาบอกว่า รู้สึกว่าอาการกำเริบต้องทำยังไงบ้าง อันนี้ต้องบอกก่อนว่าต้องถามก่อนว่าเคยทำแบบไหนมาก่อนหน้านี้คะ เคยไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาล หรือว่าเคยไปรักษาที่ไหนบ้าง แบบแผนปัจจุบัน หรือว่าแผนธรรมชาติ หรือว่าแผนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วที่รักษามาใช้เวลานานแค่ไหน แล้วมันมี ความคืบหน้ายังไง มันดีขึ้นหรือมันเหมือนเดิม หรือว่ามันแย่ลง ถ้ามันดีขึ้น คือ ถ้ามันดีขึ้นช่วงหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ คือโรคเนี้ยมันมีโอกาสที่จะกำเริบได้ตลอด เมื่อก่อนเคยกำเริบทุกเดือนในที่ใหม่ ในอาการใหม่ๆทุกเดือนต้องเข้าแอดมิดโรงพยาบาลทุกเดือน คือตอนนั้นก็รักษาตามอาการ แล้วก็ พอตรงนี้หายอีกตรงนึงก็เป็นอย่างเงี้ย วนไปแบบประมาณ 7-8 เดือน จนมาเริ่มค้นพบวิธีที่รักษาตัวเองด้วยธรรมชาติที่นัททำ vdo ไปเมื่อหลายหลายปีที่แล้วยังอยู่ในเพจ ส่วนคราวเนี้ย ถ้าเกิดรักษาอาการเก่าแล้วมันหายไปแป๊บนึงแล้วมันกลับมาอีก คืออันนั้นมันช่วยได้ระยะสั้น แต่ถ้ารักษาแบบเดิมแล้วมันไม่ดีขึ้นเลย มันมีแต่แย่ลง ควรพิจารณาเปลี่ยนวิธีได้แล้วนะคะ ลองค้นหาวิธีที่เหมาะกับตัวเอง คือจะลองทำตามนั้นก็ได้ หรือจะไม่เห็นด้วยไม่ทำตามนั้นไม่ได้ว่าอะไร อันนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจและใช้วิจารณญาณของทุกคนเองนะคะ อาการกำเริบนั่นแหละค่ะ ต้องตรวจสอบดูว่าเคยทำอะไรมาบ้าง อันไหนได้ผลไม่ได้ผล ส่วนข้อต่อไปนะคะ คือเหนื่อยไม่มีแรงมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วอะค่ะ คราวนี้ ก็ ในเมื่อเรายังทำวิธี เรายังหาสมมติว่าเรายังหาวิธีใหม่ไม่เจอ อย่างน้อยอะค่ะ เราต้องนอนให้เยอะๆ แล้วก็ต้องกินอาหาร ที่มันมีประโยชน์ต่อร่างกายของตัวเอง ของตัวเองนะคะ ไม่ใช่แบบไปตามคนอื่นทุกอย่าง ต้องสังเกตว่าเรากินอะไรแล้วเรารู้สึกโอเค กินอะไรแล้วไม่โอเค ทำตามนั้นไปก่อนอย่างน้อยอะ ร่างกายอะมันต้องการอาหารเพื่อไปให้พลังงานและไปซ่อมแซมนะ ตอนนี้ก็และนอนสำคัญมากๆ ถ้านอนไม่พอ <laughs> มันไม่มีทางซ่อมร่างกายได้ค่ะ ร่างกายจะซ่อมตัวเองตอนนอนหลับสนิท ถ้าเรานอนหลับไม่สนิท เราไม่ยอมนอน ต่อให้คุณมียาดีแค่ไหน ไปรักษาราคาเป็นแสนเป็นล้านแค่ไหน นัทก็คิดว่ามันคงจะไม่ดีพอที่จะทำให้กลับมา เป็นปกติหรือว่า ดีขึ้นเยอะๆได้ คำถามต่อไปนะคะ พี่คนนี้เขาถามว่า น้องนัทคะมีคนโชคดีหายจากโรคนี้บ้างไหมคะ พี่เขากลุ้มใจมาก จะบอกว่าหายไหม คือนัทอะ ที่นัททำวิดีโอไปตั้งแต่เมื่อหลายปีที่แล้วเนาะ ว่านัทเริ่มรักษาตัวเองแบบธรรมชาติ ที่นัทศึกษาแล้วก็ทดลองเองมา คือตั้งแต่นั้นมานัทไม่เคยกำเริบอีกเลย โห ประมาณ10ปี 11ปีได้แล้วมั้ง อันนี้ก็นัทก็ไม่อยากจะฟันธงว่าหายหรือไม่หาย แต่ร่างกายนัทกลับมาแข็งแรง คือมันไม่ใช่อยู่ดีๆมันแข็งแรงขึ้นมาเอง นัทพยายามมากๆและอดทนมากๆที่จะ ฟื้นฟูตัวเองในทุกๆด้าน นอนเยอะๆ กินอาหารที่ดีกับตัวเอง แล้วก็ทำจิตใจให้แบบ ไม่เครียด คือเครียดได้แป๊บเดียว เครียดมันไม่มีประโยชน์อะไร ปัญหามีไว้ให้แก้ ไม่ได้มีไว้ให้เครียดนะคะ แล้วแบบ ค่อยๆออกกำลังกายอะ ทำอะไรไหวก็ทำอะ คือบอกตัวเองตลอดเวลา นัทจะเคยบอกทุกคนเวลาว่า คือร่างกายเราอะ รับคำสั่งของความคิดเรานะ ถ้าเราบอกว่า เฮ้ย ฉันโอเคว่ะ เดี๋ยวก็ดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ย เราพูดกับตัวเองทุกวันนะ แล้วเราก็ทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้อะ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเจ็บมาก หรือ คือบางทีมันต้องเจ็บอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องกลัวแบบ ไม่ต้องอย่าไปทำตัวเป็นคนป่วยอะ ถ้าเราทำตัวเป็นคนป่วย เราก็จะเป็นคนป่วยตลอดไปอะ คือทำตัวให้ พยายามเข้มแข็งอะ แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย สมองก็สั่งร่างกายไปด้วยว่า เดี๋ยวก็ดีขึ้น เดี๋ยวก็โอเค อันนี้สิ่งที่นัททำเนาะ ใครจะไปลองดูก็ได้ แล้วพอนัทฟื้นฟูไม่ได้ทุกๆปีมันจะเริ่มดีขึ้นนะคะ มันไม่ได้ใช้เวลาแป๊บเดียว มันใช้เวลาเป็นเดือนเป็นปี แล้วก็คุณทำแค่ไหน คุณทำได้แค่ไหน ทำทุกอย่างที่นัทพูดได้แค่ไหน มันก็จะกลับไปหาร่างกายตัวเองอะเนาะ นัทบอกไม่ได้หรอกว่าแต่ละคนใช้เวลาแค่ไหน ของนัทอะไม่ได้แป๊บเดียว ใช้เวลาเป็นปี ปี 2 ปีกว่าจะกลับมาออกกำลังกาย กว่าจะกลับมาใช้ชีวิตแบบค่อนข้างแข็งแรงเนี่ยค่ะ แล้วก็พยายามรักษาระดับ ทุกสิ่งอย่าง ทุกวันนี้ก็ยังดื่มน้ำผักบ้าง แต่ไม่ทุกวัน อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะคะ อะไรที่นัทเคยทำตั้งแต่ 10 ปีที่แล้ว แล้วมันดีกับตัวนัทเองนัทยังทำอยู่นะคะ นอนเยอะ กินดี ออกกำลังกาย ดื่มน้ำผัก แล้วก็พยายามแบบ ปล่อยวางอ่ะ มันมีปัญหาตลอดนะชีวิตคนเราอ่ะ แต่ถ้าเรารู้จักแบบปล่อยวางอ่ะ บางทีก็ต้องแบบช่างแม่งบ้างอ่ะ นึกออกไหม ปล่อยวางได้ คือทุกอย่างอ่ะมันมีทางแก้ไขอ่ะ ถ้าคุณตั้งใจจะทำจริงๆอ่ะ เข้าใจเราสู้อ่ะ มันทุกอย่างมันมีทางออกแล้วมันมีทางแก้ไข ส่วน คนถามว่านัทเป็นคนโชคดีไหม นัทก็รู้สึกว่านัทเป็นคนโชคดีนะ อย่างน้อยตอนนี้มันก็ไม่กำเริบมา11 ปีแล้วมั้ง 11-12 ปีประมาณนี้ ก็ขึ้นอยู่กับความเขาเรียกอะไร ความสม่ำเสมอในการดูแลตัวเองอะเนาะแล้วก็ดูแลทั้งร่างกายทั้งจิตใจตัวเองอะค่ะ คือ บางทีอะคนที่เขาไม่รู้หรือคนที่เขาไปฟังคนอื่นมาเขาก็จะพูดในสิ่งที่เขา อยากจะพูด บางทีก็เหมือนผีเจาะปากมาพูดอะเนาะ ทำให้คนอื่นเขาเสียกำลังใจอย่างเงี้ยคือนัทจะบอกว่าไม่ต้องสนใจคำพูดทุกคนก็ได้นะคะแค่รับฟังคำพูดที่ให้กำลังใจเราและทำให้เราเข้มแข็ง คือคนที่ไม่เป็นเองอ่ะไม่เข้าใจหรอกค่ะว่ามันรู้สึกยังไงแม้แต่หมอเขาเรียนมาเขาไม่เคยเป็นเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนที่เราเข้าใจคุณหมอเขาทำหน้าที่ของเขาอะค่ะ เขาก็ทำหน้าที่สุดความสามารถเท่าที่เขาทำได้อะค่ะ ที่เหลือมันอยู่ที่ตัวเราเองด้วยนะคะ วันนี้ตอบคำถามแค่นี้ก่อนเนาะประมาณ10 นาทีไม่อยากทำวิดีโอยาวๆเดี๋ยวจะเบื่อฟังกัน คราวนี้ก็ ลอง ใครสนใจอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ส่งข้อความมาหรือว่าโพสต์มาใน คอมเมนต์เนาะใต้วิดีโอเนี้ยค่ะ ใครอยากจะให้กำลังใจเพื่อนๆใครที่ เคยคุยกับนัทมานานเป็นปีๆแล้วไปลองทำอะไรก็ตามเนาะวิธีของนัทหรือวิธีอื่นที่มันดีขึ้นแล้วอะค่ะทำให้ตัวเองดีขึ้นหายหรือว่าแบบดีขึ้นเงี้ย ว่างๆมาเล่าให้นัทฟังแล้วนัทจะเอามาแชร์ให้เพื่อนคนอื่นฟัง ส่งมาในคอมเมนต์ของโพสต์ก็ได้หรือว่า ส่งมาใน กล่องข้อความของนัทหรือว่าส่งวิดีโอมาหานัทก็ดีจะวิดีโอคอลมาหานัทก็ได้แล้วนัทจะอัดหน้าจอไว้เราคุยกัน ถามสารทุกข์สุขหรือว่าเล่าเรื่องให้กันฟังก็ดีนะคะ คือนัทอยาก กลับมาช่วยเหลือทุกคนใน community นี้ ในระดับที่นัททำได้เนาะ นัทไม่ได้ทำ ช่องเนี้ยเพื่อหาเงินหรือเพื่ออะไรหรือเพื่ออยากดังนัทอยาก เป็นกำลังใจให้คนที่เคยเป็นที่คนที่กำลังเป็นเหมือนที่นัทเคยเป็นเนาะว่า ต่อให้ทุกคนพูดไงก็ตามอะ เราอะใจเราถึงเมื่อไหร่อะ ตัวเรามันก็ไปด้วยนะคะ ใจเราสู้อะร่างกายเรามันก็สู้ตาม สู้ๆนะทุกคน มีอะไรคุยกันใหม่ โอเคนะคะบ๊ายบาย